ไปกันต่อกันแล้วกันจ้ายังอยู่ในรอบนี้ค่ะ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามเดียวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเลวา สาวคงเทียมวันนี้คนรักลา ยืนเทิงหาเดือนแดง มีไหมจอยว่าสมรอของ คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้มาสิหาแล้วทำเป็นสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อ ยืนคอยหาวิวหิมพาแสงขึ้นทางเอ็นเห็นแนวปวดเอาเหมือนเจ้าวิจัยและน้องไว้มีไม่คุ้มแขนเอินมาแฟนวันกันลังลาคนมาหาน้ำตาเยอะลังเขาบอกกินเรามาส่งน้องหาแน่ ยังไงจ้า ตาวันแดงผู้รักกันใหม่ อาแต้มสดใส บอกไกล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักหายถ่ายรูปมาเป็นภาพใจก็บาดแดงคือสีแก้มฟ้าเห็นไหม ไอ้โลใจใจ หมดความหมายคือบอกเป็นแผลความหาอ่อนแรงลาลมหายใจ หากแต่สีสามพันปีบ่เลือนหายแต่แต่คนบ่มันโดนเปลี่ยนไปคนคือมองเอาไทยน้ำตาไหลความยาว เจ้าแม่จ้า ลงดาวต้องหัวใจตึง ลงดาวต้องหัวใจตึงการความคิดเดียวก็เริ่มอายบ่อยู่ เจ้าผู้ฮักว่าเจ้าเจ้าเจ้าบ่เจ้าสิกันกอดกันไหลลงอยู่อีกหนึ่งคู่เศร้าที่บัดเช้าใจใจดำทั้งนำลงได้ คนแดงมาบาดใจ เจ็บตาย สลับสับเปลี่ยนจังหวะนี้เรามีกันแล้วกันค่ะ คนมักม่วนส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า แดนเซอร์จ้าส่งเสียงดังๆเลยจ้า เฮ้เฮ้ ลาน้องยืนน้ำตาไหล อายเอินสั่งน้องยืนน้ำตาไหล ลงรักพี่ให้สุดหัวใจ เจ้าวันไหนย้อนไปจังเดิมนาสุดเสียทางหักเขาละพ่ออายหรือจะไม่แทนซ้อนแต้ม ผู้สองน้องเป็นสาวชาวนาป่าโคตรงมาตกหล่นคาลมผู้หลอกลวง คิดฮอดตอนเดินควงอายเคียงมาหาฮอดคำสัญญาอายบ่มาไปหมดใจอายบ่รักเลยจากกันหรือสวรรค์สรรสร้างให้มันมีเฮียงเถียงหน้าหน่อยบ่สมพรกระเดาใหญ่เถียงหน้าหน่อยบ่สมพรกระเดาใหญ่ใส่บ่สมลีตอนลีตอนเลยบ่ได้หมูป่าเรือจังกาบ่สมทงหน้าทางเขาบ่งามพ่อห่วงมาเอาพี่ชายก็คือดามแต่เจ้าหามหากเขาสันบ่เพียน้องก็พอสำเนียที่ได้ดอกซ้ำเขาทิมโลดเจ้าเหยียบย่ำลงตบน้องบ่สมชายงามบ่าวพี่ชายผู้รวยโลน น้องหักเจ้าหลายๆให้หมดหัวใจสาวนาปนเสืออายคิดฮอดแน่เด้อว่าฉันรักเธอนะฟังถึงมาเตอ ถึงว่านี่อายนั้นปล่อยมือ ถึงว่านี่อายนั้นปล่อยมือ เธอคือน้องคงลืมได้ลง จื้ออยู่บ่หัวใจทุ่มเทก็เขาข้างล่างคนมาเจ็บก็เมื่อตอนสุดท้ายเจ็บจังๆเหมือนมันทางกลางใจ น้ำตาไหลรู้ตัวจะพบ ขาดบ่ได้แม่นผู้ แฟนก็เป็นแฟนเพิ่น สู้ก็เป็นสู้เพิ่น น้องได้เอิ้นแค่นามแฟนเก่าขอบคุณที่เปลี่ยนความเหงา ขอบคุณที่เปลี่ยนความเหงา น้องนับถืออายเป็นผู้สอนเจ้าวิชารักเราได้ที่ศิลารัง ไปว่างว่างนับเอาสาพีไปว่างว่างนับเอาสาพีเอ็ดจักปีแล้วอายแล้วอายหนอน้องจังสิเดิมเคยสุดเกือบกะย้อนมาซื้อเอาหลายเอาเลยย้อนหัวใจทิมลงของตมจอยลงตมแล้วก็เหยียบย่ำซ้ำต่อเอาละเนาะบัดนี้ก็พอแล้วพี่จ๋า บอกเวลาให้มันลืมบาปช้ำก็จะจำกับคนมาเจ็บเจ็บระวังกำเมนสิเราเมียนระวังกำเมน ไว้เด้อ อายเอ สลับสับเปลี่ยนจังหวะในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะ เออ โคราชจ๋าโคราชจ๋าส่งเสียงดังๆเลยจ้า อีแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จะพอดี พอทุ่มตรงอะไรหุ่นเคียงกายกระชับแถวเรียงรายไม้ไม่ดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรีเย็นลำโซพีก็ออกมาพีนั่นลำชีวิตเยลำนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บกำมาหลายปีผ่านพอทุกข์ก็ต้องมายืนงานเพลงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะที่ดีฟ้า มาจากใจใจเดียวก็ดีใจที่ฟ้าที่นี่คือละกีกระจังชมพูจ๋าชมพูจ๋า โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 ละนา ดีเทียน เฮ้ มาผู้สาวเสือสีชมพูแม่ บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเดียวแรงเมารังมีลูกคอยนั่งพัดเปเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกระเจ้าแววสาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดโพ เอวสาวโคราชเอว แม่จ๋าแม่จ๋าลูกกับแม่เด้อ บัดนี้ยี่แหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง คนเดียวแรงเมารักมีลูกคอยนั่งหัดเวเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาจากแรงกระเจ้าแววสาใจถ้าจะดูพอไปที่พัทยาพัดโพ เฮ้เฮ้ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะเด้อผู้ใดปรบมือ ให้ร่ำให้รวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะจ๊ะเด้อสะออนเด้พ่อมาโคราชเทื่อนี้พ่อของดี
วายอยู่ใส่ลูก
เสื้อสีชมพูค่ะ คุณพี่จ๋า
เป่าน้ำเล่าในอยเด้อ
อาจารย์จักบาทเนี่ย
โอ้ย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 
เป็นตาเขาทางอาจารย์นักดนตรีบจ้า ชอบไหมจ๊ะชอบไหม โอ้ย
มือเบส
อาจารย์อันนั้นแม่ใส่แว่นตาไปซื้อหยังก่อนนะ
มือมือเบสบ่เบิ่งโนดเลยเบิ่งแต่แต่จอบเลย
มักเนาะตะกอกเนาะมักเนาะ
โอ้ยเนาะพ่อโจฟังเด้อพ่อโจเด้อ
เอ้ย
รับทิปรับทิปทางบุญเด้อเงินก็อยู่ทางบุญ
ทางจอผมเนี่ย
ว่าหยอกกันแน่จ้าหน่อยเนาะจ้าเนาะวันนี้มาหาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางโคราชเนาะจ้าเนาะโคราชใครโสดส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า โอ้ย ข่อยว่าข่อยลบหูลบตาก็ยังเห็นคนเก่าอยู่ พี่จ๋าเก็บหน่อยนะจ้า
เก็บอะไรลูก
เก็บหน่อยเดี๋ยวน้องออก <laughs> ว่าหยอกกันแน่จ้าหน่อยเนาะจ้าเนาะไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ผู้บ่าวคนแรกกะแค่อกหักกะเหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หักที่น้องโดนสั่งเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อบัดนี้ใครโสดส่งเสียงดังๆและสองมือขึ้นไปนะจ๊ะ เจ็บหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อ้ายปีกหันมายอง บ่สนคำไผดึงจองกับเดียวเลยน้องคือหักเป็น หัก เลขบัตรมาออกโตตามอ้ายมีคนใหม่แบบบ่เงินกันคักอ้ายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอ้ายก็แซวหนีขอบคุณคุณแม่นะคะ งายทองปังงางปานผู้กองนาหารหมอลำใจถืออ้ายเอาตีนยำหมุนมายังมองนี้ One ผู้บ่าวคนแรกกันแท้อกหักไปเห็นกันทักโพดอายก็ได้หากที่น้องโอนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดละน้อ บาดนี้คิดน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตี อายละปิดปากกังยัง โอ้ย ยิ้มน้องสาย ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อจ้าเด้อขอบพระคุณระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะที่อยู่น้ำอีหลานะคะเฮ็ดให้อีหลามีอนาคตเด้อจ้าขอบคุณทุกอย่างที่สู้มาด้วยกันนะคะอีหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อจ้าเด้อ ไงทองปังงางปานผู้บองนานหมอลำใจตีนอายเอาตีนยำหุ่นบ่ยังมองอีกรอบนะจ้า ผู้บ่าวคนแรกก็แท้อกหักก็เหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดละน้อ บาดนี้คิดน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่หุ่นดี อายละปิดผ้ากังยังอี โอ้ย ยิ้มน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลยโอ้ คือเสียใจ แท้นอ พิเศษพิเศษผู้สาวทุกคนเลยจ้าเด้อ การเวลาไม่รอให้ใครกลับมานะคะฮักเจ้าของหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อพิเศษพิเศษอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันจ้า สาวโสดจ้า ร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเอานี่มีสตังค์เขาโมอีหยังก็พากันเข้าไป โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงทางน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จักดอลลาร์กับพ่อได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ทำต่อย เหลือจะน้อยมาที่ด้วยเสียนจึงตัดสินใจจากบ้านโบยเบียนมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรยังไงจ้า เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาคงหูอีหยังก็พากันเข้าไป หันมาฟังตัวฉันที่มาเล่าที่ฉันเป็นเมียเจ้ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายที่ให้เฮ็ดอย่างใดพ่อแม่เพิ่นพาอยู่ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ คุณแม่สุขได้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ จากเบาๆเด้อพ่อเด้อ เสียงคนลือแถลงข่าวว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันที่มาเล่าที่ฉันเป็นเมียเจ้ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดอย่างใดพ่อแม่เพิ่นพาอยู่ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป เฮ้ เสียงปรบมือสดๆอีกรอบกันแล้วกันค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยค่ะเด้อส่งข่าวโชว์ต่อไปกันแล้วกันค่ะ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ